สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนา เจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมารับประทานเกลือเคยด้วยกันนะคะ เกลือเคยเป็นอาหารพื้นบ้านของจังหวัดภูเก็ตมาตั้งแต่สมัยโบราณ อายุก็ประมาณนะคะ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะคะ ผ่านมาแล้ว เกลือเคย คำว่าเกลือเคยก็แน่นอนนะคะ จะประกอบไปด้วยนะคะกะปินะคะ กะปิภาษากลางนะคะ ภาษาใต้ก็เรียกว่าเคยนะคะ เพื่อนๆก็คือกะปินั่นเอง นี่คือนะคะเกลือเคย ซึ่ง ไม่แตกต่างนะคะจากน้ำพริกกะปิทั่วไปนะคะ แต่น้ำพริกกะปินะคะจะใส่มะนาว แต่เกลือเคยนะคะจะไม่ใส่มะนาวแล้วก็จะไม่ใส่กระเทียมนะคะ แต่จะใส่นะคะหอมแดงนะคะเยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆ เกลือเคยนะคะจะรับประทานกับ เลือดหมูนะคะเพื่อนๆ นี่คือเลือดหมู ที่เคเคต้มสุกแล้วนะคะ แล้วก็นำมาสไลด์เป็นชิ้นๆนะคะ พอคำ เราก็จะนะรับประทานเลือดหมูแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะเลือดหมูมีประโยชน์นะคะมากมายหลายประการ หนึ่ง สร้างเสริมวิตามิน เอ ให้กับ เราเรานะคะ และก็ เครื่องในสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลือดหมูนะคะ ไส้หมูเสียงจี้นะ ตับหมูนะคะ เป็นต้นนะคะ มีประโยชน์สร้างเสริมวิตามิน เอ ให้กับเรา นอกจากจะรับประทานกับเลือดหมูแล้วนะคะ เราก็รับประทานกับสับปะรดนะคะ สับปะรด สดๆเลยนะคะ แล้วก็แตงกวาด้วยนะคะ หั่นนะคะ ชิ้นพอคำพอคำนะคะ นี่คือ เกลือเคยนะคะ เกลือเคย เลือดหมูสับปะรด แล้วก็แตงกวา เป็นอาหารพื้นบ้านของจังหวัดภูเก็ตเรานะคะ เพื่อนๆ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเคเคจะใส่รายละเอียดในการทำ เกลือเคยนะคะ จริงๆแล้วเกลือเคยนะคะ ก็จะมีสีประมาณนี้ หรือว่าอาจจะนะคะใช้สี ซีอิ๊วดำก็ได้นะคะ ใช้ซีอิ๊วดำนะคะ ลงไป จะทำให้ จะทำให้สีนะคะน่ารับประทานยิ่งขึ้น เกลือเคยปกติจะมีสีเข้มกว่านี้นิดนึงนะคะ สีออกดำๆนะคะ เพื่อนๆ น่ากินไหมคะ น่ากินน่าทานไหมคะ เพื่อนๆ ตอนนี้เคเคนะคะ จะถ่าย คลิปนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมถ่ายไปฝากเพื่อนๆ ทำไมเราถึงรับประทาน กับเลือดหมูนะคะ เพราะว่า ของคาว ตัดกับนะคะความหวานของเกลือเคย เพราะว่าเคเคใส่ น้ำตาลทรายขาวแล้วก็น้ำตาลปิ๊บนะคะ ลงในเกลือเคยนะคะ เกลือเคยก็จะตำนะคะ กุ้งแห้งใส่ลงไปด้วยนะคะ ปกติเขาก็จะใส่ปลาชิงช้างนะคะ แต่เคเคก็ไม่มีปลาชิงช้างก็เลยใส่ กุ้งแห้งได้นะคะเพื่อนๆตำให้ละเอียดนะเราจะไม่ใช้เครื่องปั่นเพราะว่าจะไม่อร่อยเราจะใช้การโขลกนะคะเพื่อนๆ เค เคก็นะก็ใส่พริกนะลงไปเยอะๆเลยค่ะเพื่อนๆเกลือเคยก็จะเป็นลักษณะนะคะจะมีรสชาติที่หวานนะคะหวาน หวานนำนะคะเพื่อนๆแล้วก็เค็มแล้วก็เผ็ดนะคะ ทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆก็แค่ซื้อกะปินะคะใส่กะปิ เพิ่มมากขึ้นนะคะ น้ำพริกกะปิปกติเราก็จะใช้กะปิใช่ไหมคะแล้วก็มะนาวแต่ เกลือเคยเราจะไม่ใช้มะนาวค่ะเพื่อนๆแล้วก็กระเทียมก็ไม่ใช้นะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆนะคะน่ากินไหมน่ากินไหมนะคะ มารับประทานด้วยกันนะคะเดี๋ยวเคเคก็จะนะคะรับประทาน กับเพื่อนๆนะคะของเคเคทั้งหมดเลย ก็ เข้ามารับประทานกินด้วยกันค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้ก็มีโอกาสได้กลับบ้านนะคะ เยี่ยมน้องมาหมาที่ ที่บ้านของเคเคค่ะแล้วก็ก็เลยทำนะคะเกลือเคย ซึ่งนะคะจะมีงานเยอะ เลือดหมูเคเคซื้อมาห้าสิบบาทนะคะทั้งหมดนี้นะคะเพื่อนๆห้าสิบบาทนะคะแล้วเราก็เราก็นำมาต้มค่ะแล้วก็สไลด์เป็นชิ้นๆนะคะขนาด พอคำเลยแล้วเราก็ เขาก็จะใช้นะคะเลือดหมูแบบนี้นะคะแล้วก็มาจิ้มกับ เกลือเคยแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จิ้มแล้วก็รับประทาน อร่อยอร่อยจากนั้นก็ใช้สับปะรดนะคะซึ่งซึ่งมีรสเปรี้ยวนะคะไปตัดนะคะ เกลือเคย แล้วก็ความคาวความเค็ม เลือดหมูนะคะขอบอกว่าไม่คาวแต่เป็นอาหารที่มีประโยชน์นะคะมีคุณคุณสมบัติ สร้างเสริมวิตามิน เอ ให้กับ เราเราท่านท่านให้กับร่างกายของมนุษย์นะคะเพื่อนๆอยากรับประทานเต็มเกแล้วนะคะเคเคทำเองเดี๋ยวก็ถ้าทานไม่หมดก็เก็บไว้ทานพรุ่งนี้ตอนเช้าก็จะ เดินทางไป ทำงานนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็ได้กลับมาบ้านนะคะก็ ทำนะคะเกลือเคยเลือดหมู สับปะรดแตงกวาให้เพื่อนๆนะคะได้ รับชมกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆหิวไหมหิวไหมนะคะอยากจะ กินไหมคะอยากจะกินไหมคะ เกลือเคยนี่นะคะถ้าไม่ใช่เป็นคนจังหวัดภูเก็ตนะคะก็จะ ไม่รู้จักนะคะเพราะว่าเป็น อาหารพื้นเมืองพื้นบ้านของคนภูเก็ต นะคะก็เราจะทำเกลือเคยให้ มีรสชาตินะคะเผ็ดและก็หวาน เผ็ดหวานนะคะเพื่อที่จะนะไปรับประทาน กับเลือดหมูจะได้ตัดกันออกมานะคะ มีความอร่อยอยู่ในตัว และจากนั้นเราก็มาทานสับปะรด แตงกวาเข้าไป นะคะเพื่อนๆอร่อยอร่อยนะคะ อยากจะรับประทานเต็มเกแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเกลือเคยชัดๆนะคะเพื่อนๆเกลือเคยชัดๆนี่จะเกลือเคยจะมีกุ้งแห้งลงไปด้วยนะคะเพื่อนเคเคก็จะโขลกนะคะโขลกกุ้งแห้ง อร่อยมากคล้ายๆเหมือนแจ่วแต่ไม่ใช่ เกลือเคยเจ้าค่ะเกลือเคยเจ้าขา อืมเป็นเพื่อนอร่อยมากมายเลย เดี๋ยวเคเคจะต้องถ่ายภาพ ภาพนิ่งนะคะเพื่อที่จะไป จัดทำปกนะคะ เพื่อนๆคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเข้ามารับประทานด้วยกัน นะคะเข้ามากิน เกลือเคยเลือดหมูสับปะรด แตงกวาด้วยกันนะคะ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะไม่เคยรู้จักอาจจะไม่เคยรู้จักว่ามีอาหารชนิดนี้นะคะอยู่ในประเทศไทย เป็นอาหารของคนจีนค่ะเพื่อนๆก็เลือดหมูคนจีนก็ นิยมบริโภคเลือดหมูเพราะว่าเลือดหมูช่วย สร้างเสริมวิตามินเอแล้วก็ให้ประโยชน์แก่ แก่มนุษย์นะคะแล้วก็จากนั้นเราก็มีวิตามินก็คือสับปะรดกับแตงกวานะคะ การต้มเลือดหมูนะคะเพื่อนๆขอแนะนำว่าอย่าต้มนานเพราะว่าต้มนานเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยเราก็ต้มลักษณะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ด้วยนะคะ แล้วก็มานั่งรับประทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกับการรับชมคลิปนี้ เค เค ต้องขออนุญาตนะคะจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ